วันบันเทิงมาแล้วค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งฉากที่น่าหวาดเสียวในละครทองประกายแสดนั่นก็คือฉากที่ทองดีเอามีดขู่วีรชัยเพื่อให้หยุดอาละวาดเพราะความหึงหวง ซึ่งเบื้องหลังฉากนี้ทำเอาทีมงานลุ้นกันทั้งกอง เพราะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่พยายามจะชักมีด แต่ทำยังไงยังไงมีดก็ไม่ยอมออกมาสักที
ไม่แต่เป็นคนนิวไม่มีแรงอยู่แล้วอะ
หนึ่งสองสาม สามสอง action
ทำไมสามีคุณวันนี้เขาไม่อ่อนโยนแล้วเหรอ
เขาเป็นอย่างนี้อยากให้ขึ้นเชียร์
นี้
ทองดีจะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานนี้ไปได้หรือไม่ ต้องรอชมเรื่องราวเต็มๆในทองประกายแสดคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ